สวัสดีครับ อยู่ในบ่อครับผมวันนี้ มาดูเจ้าสายฝนซะหน่อยครับผม ให้มาตักลูกลังครับงานดินงานลูกลัง เททาง ทางการเกษตรครับ โอ้พี่น้อง คือมั่วเถอะ ขออภัยครับ กล้อง มีรอยขีดข่วน โอ้ย วิ่งห้าคันครับผมวันนี้ ลูกลั่งก็ขึ้นมาซีนี่ว่าเท่าใดเว้ยพี่น้อง ที่แรกอยู่ตรงนี้งามแดงดีครับ มาแถวแถวนี้ อยากแจมดินเยอะไปหน่อยครับ แต่ว่าก็ โอเคครับ ก็ได้ครับผม ว่าเราลอกเอาแต่หน้านะครับ ไม่ถึงดินเหนียวครับ เป็นลูกลังเม็ดเล็กครับผม เม็ดเล็ก ได้จอดน้อง ซานี่เอาไว้นะครับผม เพราะว่ารอ รอทุนออกครับ อืม เฮ็ดไว้สามสี่ตำบลแล้วพี่น้องสามตำบลแล้ว รอให้เงินออกครับผม จังค่อยลุยต่อครับ เพราะว่างาน แบบนี้ครับผมมันเป็นงานที่ เราต้องใช้ต้นทุนเรานะครับเป็นการออกค่าน้ำมันก่อนนะครับ แต่ว่าแม่นแนวว่าสิได้ง่ายๆได้พี่น้องงานหลวงนี่ก็ได้ ต้อง มีทุนครับ ใครที่ทำงานหลวงนี่เข้าใจดีครับรู้ดีเลยนะครับ ว่าต้องใช้ทุนเยอะแค่ไหนครับในการที่จะทำนะครับแต่ละโครงการ บางเท่าแก่เจ้าใหญ่ๆนะครับเขาจะมีทุนเยอะครับมีทุนสำรองเยอะนะครับมี อ่า ดันดากให้เล่าแน่ แคนเตอร์ครับ อือหือ บางเจ้ามีทุนเยอะครับผมเขาก็จะทำงาน เขามีเงิน ทุนสำรองเยอะนะครับก็จะทำงานได้เยอะนะครับ งานหลวง อืม ผู้ลางคนเฮาเป็นเจ้าน้อยครับเฮาเป็น อ่าทุนหน่อยครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดไปตามทุนเฮานะครับ ทำพอ จะหมดงบแล้วเราก็พอก่อนนะครับ พอก่อนทำงาน บ้านบ้างนะครับ มีงานบ้านก็มาทำงานบ้านนะครับหรือว่างานอะไรที่มัน จะทำให้เงินเราออกนะครับก่อนนะครับเราก็มาทำก่อนได้ เฮ็ดแต่งานหลวงงานหลวงงานหลวงอย่างเดียวนี่คือ เอ่อ บางเที่ยเงินเงินมันออกช้าครับพี่น้องเงินบ่ทันมันก็เลย เฮ็ดบ่ไหวครับสาเหตุที่ อ่าคนต้อง เป็นหยังคือบ่ เฮ็ดงานหลวงอย่างเดียวนะครับเป็นจั่งซี้แหละครับ หรือว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดแต่งานบ้านอย่างเดียวนะครับงานไทบ้านอย่างเดียว งานไทบ้านอย่างเดียวนี่ดีครับถ้ามันมีนะครับมีมีจะดี ทีนี้มันไม่ได้มีตลอดนะครับก็เลยต้องสลับกันครับผมสลับกัน ลาดแน่หลวงแน่ลาดแน่หลวงแน่ครับ เจ้าแมวสายฝนครับ เปลี่ยนกระบอกบูมครับเปลี่ยนซีลกระบอกบูม ใหม่ครับผม แหงกิ๊กเลยบาดเนี่ยพี่น้อง จัดไปครับ ปล่อยคาดออกแน่ลูกพี่ อืม เรียกคาดโดนก็เฮ็ดให้ คาดเบิดเร็วครับ การขับรถ ว่าหาแต่ตักเลี้ยวด้วยพี่น้องตักค่อยๆสักมีก็ได้อยู่ครับมือละร้อยกว่าเที่ยวนะครับ รถดำรถดำวิ่งทันนะครับ วันละร้อยกว่าเที่ยวก็สบายสบาย บางจุดก็สวยครับลูกรัง เราเจาะหาลูกรังนะครับดินเราไม่เอานะครับเจ้าของนาบอก ตอนแรกเขาเขาเขาเหลือไว้ให้เป็นเกาะนะครับเนี่ย แต่พอหลังๆมาว่ามันเกาะนี่มันทำอะไรไม่ได้ครับใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาขุดออกเลยครับผม ขุดออกก็เลยว่าอยากจ้างครับพี่น้อง ก็เลยบอกให้มาเอาลูกรังครับ เปลี่ยนทอให้ไหมครับ เปลี่ยนเข้ามาพอดีนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนฟันใหม่นะครับ เปลี่ยน ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกบูมครับ บอกยกบูมสองข้างนะครับ หมดไป หกพันกว่าครับผมหกเจ็ดพันครับพี่น้อง ต้องซ่อมบำรุงอยู่เรื่อยๆครับ มีเครื่องจักร มีรถครับผม ซื้อฟันมาใส่ก็ซื้อฟัน ผิดครับผม ไปซื้อฟันของเจ้า Next Gen ครับ Next Gen จะฟันใหญ่กว่านะครับ จะเหงือกใหญ่กว่า ใหญ่กว่าสามสองศูนย์ รุ่นนี้ครับผม ทีแรกผมนึกว่าเป็นเหงือกเหงือกเดียวกันนะพี่น้อง แต่ว่าเหงือกคนละรุ่นนะครับ พอเอามาใส่แล้วทีนี้มันหลวมครับ มันหลวม หลวมเกินไปครับทำให้น็อต น็อตที่เราขันน่ะ ขาดง่ายครับ เวลาที่งัดของแข็งนะครับ วิ่งห้าคันครับผม